คลิปนี้นะก็จะมา แกะกล่องนะแกะกล่องรีวิว เป็นรถทามิยานะพอดีผม ไปซื้อของที่ ห้างเซียรังสิตนะแล้วมันมีเป็นร้าน ทามิยานะครับร้านทามิยาร้านของทามิยาเลยครับมีพวก รถ ทามิยาแล้วก็เป็นแบบว่า model พวก เรือรบรถถังแล้วก็พวกรถยนต์นะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์สีอะไรมากมายนะจริงๆเขามาเปิดได้ หลายปีแล้วผมก็จะไปก็ไม่ได้ไปทีนะจนครั้งนี้พอดีไป ซื้อลำโพงที่เซียพอดีนะก็เลยได้กล่องนี้มาเลยนะฮะนี่นะครับ เป็น มินิ 4 wheel นะฮะ ก็คือรถสมัยก่อนเรียกรถอะไรอะ รถแดดบ้างรถทามิยาบ้างนะผมเรียกรถแดดนะเป็น มินิ 4 wheel นะฮะ ลาย Mechanical Series ก็คือ มันเป็นมินิ 4 wheel ที่ ไม่ได้เอาไว้วิ่งนะปกติเราจะ เด็กๆยุค 90 น่าจะรู้จักกันนะคือเป็น รถทามิยาที่ใส่ถ่านนะมีมอเตอร์มีเฟืองอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งวิ่งในรางนะครับวิ่งในราง แล้วที่ร้านเนี่ยเขาก็มีรางด้วยนะมีรางอยู่หน้าร้านด้วยรางเบ้อเร่อเลย ตอนผมไปนี่ไม่มีคนไปเล่นนะ ผมก็ไปยืนดูรางอยู่ราง ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้คันนี้มานะครับราคานี่อยู่ที่380 บาทนะ จำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยอยากได้บ้างนะตัวนี้มันชื่อว่า buck blader นะ buck blader เป็นรถของ ผู้ร้ายนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผู้ร้ายอันนี้ข้อมูลนี่ผมด้นสดเลยนะไม่ได้ ไปหามาก่อนเลยว่าข้อมูลมันเป็น อะไรยังไงนะครับจำได้ว่าตัวนี้มันเป็นรถผู้ร้ายแล้วมันใช้ระบบ คือถ้าเป็นรถของพระเอกอะพวกพระเอกอะมันจะมี เขาเรียกว่า roller ใช่ไหม roller ที่เอาไว้เป็นตัวที่ไว้ หมุนติดกระรางอะเวลาวิ่งแล้วมันจะมีตัว roller เนี่ยบังคับให้รถวิ่งไปตามรางให้มันลื่น คือหน้าที่ของ roller แต่ ไอตัวเนี้ยมันไม่ต้องใช้นะมันเป็นรถระบบ AI นะคือมีระบบคอมพิวเตอร์เป็น mechanical อยู่ข้างในเนี่ย พูดง่ายคือว่ามันล้ำเป็นตัวโกงนะแล้วมีรถ ล้ำๆใช้นะครับอันนี้เป็นเนื้อเรื่องในการ์ตูนนะการ์ตูน Let's and Go นี่ เคยฉายช่อง 9 เมื่อ นานมาแล้วนะ20 กว่าปีนะตอนนั้นผมอยู่ป.อยู่เลย นี่แหละนี่หน้ากล่องนะครับหน้ากล่อง ก็ดูเขาก็จะเป็นแบบให้เราเห็นด้านในนะครับ นี่ ก็ด้านข้างนะก็จะบอก รายละเอียด อะไรก็ไม่รู้นะอ่านไม่ออก สีเนี่ย สีตัวถังเนี่ยผมว่ามันเป็นสีแบบ สี black ดำ metallic หรือไม่ก็ สี gunmetal ก็ว่าได้นะ นี่ก็มีบอกข้อมูลด้านในนะครับฝากล่องเขาก็จะมีเอกลักษณ์คือ มี รูปการ์ตูนนะเป็นมังงะ ไอ Let's and Go นี่สร้างมาจากมังงะอันนี้ก็จะเป็นฉาก ในเรื่องเนี่ยฉากหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้ละ เปิดกล่องมานะ ก็จะประกอบไปด้วยสิ่งของต่างๆนะตามนี้เลย ฝากล่องด้านล่างเขาจะมีบอกอะไรเนี่ยวิธีเหรอ วิธีการตัดต่อเหรอเนี่ยตัดแต่งคัตเตอร์เจาะ ครีมตัดแล้วก็ตะไบ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้คลิปนี้จะมาแค่แกะกล่องดูก่อนนะครับ มี สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์1แผ่น เป็นสติกเกอร์ธรรมดานะ ไม่ได้เท่าที่ดูนี้ไม่น่าจะมีแบบเป็นฟลอยด์เป็นอะไรนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้ ตัวถังรถนะฮะก็จะเป็นสีใสนะสีเคลียร์ เพื่อที่จะ เราจะ ทำสีมันก็ได้นะครับหรือนะฮะผมคิดว่า อาจจะไม่ต้องทำก็ได้นะเป็นใสๆ ให้มันเห็น mechanic ด้านใน อันนี้มียาง ก็มี เป็นดอกเลยนะครับ เป็นดอกเหมือนยางรถยนต์จริงๆเลยเฮ้ย ยางแม่งดีว่ะเหนียวหนึบเลย มีแกนล้อนี่เป็น เหล็กเลยนะครับ แกะดูดีกว่า เป็นเหล็กมาเลยนะ แท่งเหล็กเลยแกนล้อมันนี่ โอ้ อันนี้เนี่ยเป็นส่วนประกอบ ช่วงล้อนะ เป็นช่วงโป่งล้อมันเนี่ย แล้วก็ อันนี้เป็นตัวถังเป็นเครื่องยนต์ด้านล่างแน่นอน พลาสติกนี่ มันๆนะครับ มันๆรายละเอียดนี่ ผมว่า รายละเอียดกันดั้มเลยอ่ะ พวกร่องพวกรอยนี่ ถือว่า สวยเลยนะ แผงมีไม่เยอะนะครับ รถทามิยา อันนี้ก็แผงสุดท้ายละ แผงสุดท้ายนี่ก็เป็น mechanic มันนะก็คือพวกโชว์ เครื่องยนต์ด้านในนะครับ สีนี่เป็นสีโครเมียมเลยนะเฮ้ยสีแม่งสวยว่ะ เฮ้ยล้อก็สวย อันนี้บอกแล้วว่าสีสวยนะครับ โอ้ก็ทำสีมาดีมากเลย ที่มันแพงมันแพงตรงนี้หรือเปล่านี่ แล้วรายละเอียดแม่งแจ่มเลย จริงๆนะ พวกร่องรอย detail เนี่ยถือว่าลึกลึกเลยครับ เฮ้ยแล้วสีสวยมากเลยนะอันนี้ผม พูดจริงนะ ตอนผมไปดูที่ร้านเนี่ยไอตัวที่เขาประกอบเสร็จเนี่ยมันก็ งั้นๆนะแต่พอมาดู ของที่ตัวเองซื้อมาเนี่ย สีเงินแม่งโคตรสวยเลย พวกคิดดูว่าถ้าเป็นกันดั้มแล้วพวกชิ้นส่วนกันดั้มบางส่วนเนี่ยที่ควรจะเป็นสีเงินแล้วเขามีสีเงินอย่างนี้ให้นะแจ่มเลย เพราะกันดั้มนี่ ส่วนมากไอ้ตรงที่เป็นเงินมันก็ไม่มีมาให้หรอกส่วนมากก็แปะเอาหรือไม่ก็ต้องทำสีเอาเอง โหแล้วนี่สีแม่งสวยจริงๆเฮ้ยอันนี้ผมยอมรับเลย ดูยังไงก็สวยอะ แล้วก็ใบประกอบนะครับ ผมคิดว่าประกอบไม่ยากนะครับ อุปกรณ์ก็เหมือนกันดั้มนะฮะมีคีมคัตเตอร์ hard knife แล้วก็ใครอยากทำสีเนี่ยก็มีสีนะใช้สีเป็นของทามิยาก็ได้นะ แต่ผมไม่มีนะแล้วก็มันก็แพงด้วยเดี๋ยวผมทำสีเองนะครับ ผสมสีเองหรืออาจจะปล่อยใสๆอย่างนี้ก็ได้ อย่างที่บอกนะขั้นตอนมันไม่ยาก อาจจะดูบ้างนิดหน่อยนะ ว่ารถทามิยานี่เรา ถ้าเราประกอบเราจะรู้ๆกันอยู่ว่ามันประกอบง่ายนะครับแต่ตัวนี้มันอาจจะ แตกต่างกว่าตัวอื่นนะครับก็คือ มันเป็น ซีรีส์ mechanical ก็คือเป็นรถโชว์อะรถ model อะไม่ได้มีเอาไว้ วิ่งหรือใส่ฐานได้ มีเครื่องยนต์อะไรนะครับ ก็ คลิปนี้นะผมง่ายๆนะครับมาเปิดกล่องเฉยๆนะทำขำๆก็ เอาไว้เท่านี้กันนะเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปประกอบมาอีกนะ ก็เดี๋ยวประกอบแล้วทำคลิปมาให้ดูกันนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่รับชม